สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู Random กันนะคะ หัวข้อของเราวันนี้คือ ใครวางแผนเล่นงานคุณในช่วงนี้ ใครกำลังวางแผนจ้องเล่นงานคุณในช่วงนี้นะคะ แบบว่าเกิดมาศัตรูเยอะเหลือเกินอะไรแบบเนี้ย <laughs> แบบแม่หมอศัตรูแยะ อ่ะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ มาดูกันดีกว่า ใครกำลังวางแผนจ้องเล่นงานคุณในช่วงนี้ ดูสิคุณไปมีศัตรูที่ไหนล่ะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่หมออยู่เฉยๆก็มีคนเกลียดแล้ว ก็ตามนั้น <laughs> ไหนดูซิโอ้10 ดาว เดี๋ยวก่อนนะ ศัตรูแรงสะแรงสะแรงมาก ศัตรูจ้องถึงขั้นหมายเอาชีวิตคุณนะ อันนี้ไม่ได้เล่นๆนะ ถึงแม้แม่หมอจะดูจะเป็นเรื่องตลกแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคละ ถ้า10 ดาบมาเหมือนเขาจ้องเล่นงานคุณแบบ 1อยากจะทำลายล้างคุณให้สูญสิ้นทุกอย่าง 2ทำให้คุณเหมือนธุรกิจล่มสลายก็แล้วแต่ 3ทำให้คุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้ค่ะ 4อาจจะบีบคุณออกจากงาน 5อาจจะถึงขั้นทำลายล้างชีวิตคุณเลยก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ศัตรูของคุณเนี่ย คุณไปทำอะไรใครเขาไว้หรือเปล่า หรือว่าเปล่าอยู่เฉยๆเขาก็เกลียด มีไหมมี บางทีบุคลิกหน้าตาของคุณนะคะมันอาจจะดูเย่อหยิ่งไหมคำพูดมันอาจจะดูตรงเกินไปไหมคุณอาจจะเป็นคนขวานผ่าซากหรือเปล่าคุณอาจจะเป็นคนที่หน้านิ่งจนเกินไปอ่ะ <laughs> หรือคุณอาจจะเก่งเกินไปสวยเกินไปหล่อเกินไปดูดีเกินไปศัตรูมีหมดค่ะ คือความอิจฉาของคนอ่ะคุณเข้าใจเปล่ามันเป็นกิเลสที่แบบ มันไม่สามารถจะไปบังคับเขาได้นะคะ จริงๆมันเป็นอย่างเรื่องดีอย่างหนึ่งนะถ้ามีคนอิจฉาริษยาคุณอ่ะมันหมายความว่าคุณมีอะไรดีกว่าเขาอ่ะเขาถึงอิจฉาคุณอ่ะ ถ้าคุณไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยมันคงไม่มีใครมานั่งอิจฉาคุณใช่ปะมันก็ดูน่าภาคภูมิใจนะถ้าคิดในด้านบวกนะโหฉันคงสวยแหละฉันคงหล่อแหละฉันคงพูดเก่งแหละหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันคงเก่งแหละเขาถึงได้อิจฉาและหมั่นไส้ แต่ถ้าเกิดเขาอิจฉาหมั่นไส้มากๆจนกระทั่ง10 ดาบนี่แม่บอกว่าอันตรายอยู่นะ เดี๋ยวดูซิใครที่มันจะทำลายล้างคุณอยากจะทำลายล้างคุณนะคะถึงขนาดนี้นะ True Love เหรอ เดี๋ยว King of Swords หนึ่งถ้วย หนึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณ เจ้านายของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณ หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณ ก็ได้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังมีประเด็น ถ้าคุณไม่ได้ไปมีประเด็นเรื่องความรักกับคนอื่นน่ะ เขาอาจจะมีประเด็นกับคุณไง อย่างเช่น คุณสวยเกินไป หล่อเกินไป แล้วไอ้สองคนเนี้ยมันเป็นแฟนกัน อีกคนนึงอาจจะหึงว่าคนคนนี้อาจจะมาชอบคุณ เขาก็เลยอยากจะกำจัดคุณ เพราะกลัวว่าแฟนมัน จะมาชอบคุณ ไอ้อย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวกับกรณี หรือสองคือกรณีที่คุณมีปัญหาในเรื่องของคู่ครอง มีมือที่สาม แล้วจ้องจะทำลายล้างคุณนะคะ จ้องจะแย่งทุกอย่าง แย่งความรัก แย่งคนของคุณไป ถ้ามันแย่งไม่สำเร็จ เขาก็ต้องกำจัดคุณ นะ ต่อไปก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเอง ผู้หลักผู้ใหญ่ ในครอบครัวก็ได้นะ พี่เขย พี่สะใภ้ ลุงป้าน้าอา พ่อบุญธรรม พี่บุญธรรม น้องบุญธรรมได้หมด รวมไปถึงหัวหน้า ได้นะคะ ที่จ้องที่จะทำลายล้าง เหมือนเขาไม่ชอบคุณเอามากๆเลยเนอะ ถ้าเป็นที่ทำงานแม่หมอมองว่ามันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของความรักเกิดขึ้น อย่างเช่น เจ้านายอาจจะมาชอบคุณ เพื่อนของคุณอาจจะชอบเจ้านายคนนี้ อ่ะ มันได้หมดนะ แล้วมันทำให้เกิดความหมั่นไส้ ชิงชัง หรือเป็นลักษณะการชิงดีชิงเด่น อยากจะเด่นดัง อยากจะได้รับความรัก แบบคุณน่ะ เจ้านายเขาอาจจะชอบคุณก็ได้ แต่เพื่อนของคุณ เขาอาจจะชอบเจ้านายคนนี้อยู่ก็ได้ มันได้หมดนะคะ แต่มันดูจะเป็นความอิจฉาริษยาที่ค่อนข้างจะรุนแรงไปนิดนึงนะ ถึงขั้น อยากจะให้คุณออกจากงาน หรือถ้าเป็นไปได้ให้คุณหายไปจากโลกเนี้ย แล้วเขาคิดว่าเขาจะได้สมหวังในตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาจะได้สมหวังในเรื่องของคนรักคนนี้ พูดง่ายๆประเด็นคือมันเรื่องของความรักเรื่องของตำแหน่งสองอย่าง หนึ่งอยากจะทำลายคุณเพราะต้องการตำแหน่งของคุณ อยากจะเป็นเหมือนคุณอะพูดง่ายๆ สองก็คือประเด็นเรื่องของความรักเรื่องของคนรัก ต่อให้คุณจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คุณจะอยู่ชิวๆของคุณ เฉยๆของคุณอะ แต่มันก็มีประเด็นเกิดขึ้นได้ไง อย่างที่บอกว่า เจ้านายอาจจะรักคุณ หรือเพื่อนสนิทคุณอาจจะรักคุณ แต่อีกคนนึงเขาก็รักคนนั้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นได้นะ หรือคนรักของคุณเองนี่แหละ ดันไปมีคนอื่น และไอ้คนนั้นน่ะ มันก็ชิงชังคุณ นะ มันเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของความรัก เรื่องของความรู้สึก และเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน สองอย่างนะ ที่แข่งแย่งกันอยู่ ที่เขาจ้องอ่ะ จ้องที่จะเล่นงานคุณอ่ะ ขจัดคุณ เขาจะได้ทั้งตำแหน่ง เขาจะได้ความรัก ขจัดคุณไปแล้ว เขาจะสมหวัง เขาคิดอย่างนั้น จริงๆก็แค่บอกกันดีๆก็ได้เนอะ ฉันรักผู้ชายคนนี้ฉันรักผู้หญิงคนนี้เธอให้ฉันเถอะนะเธอไม่ต้องไปยุ่ง ฉันอยากได้ตำแหน่งของเธอเธอช่วยลาออกได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนอะ คืออันนั้นก็น่าเกลียดเกินนะ แต่เป็นเรื่องของงานและเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนใกล้ชิดคุณ เป็นคนใกล้ชิดเป็นคนสนิทชิดเชื้อกับคุณหรืออาจจะเป็นคนที่คุณนับหน้าถือตาอยู่ก็เป็นได้นะคะ อยู่ในวัดในวาได้ไหมได้สิ ในวัดในวาตำแหน่งนะแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นระดับเจ้าอาวาสเลยก็ได้นะหรือไม่ก็คนที่เก่าอยู่ข้างในวัดอ่ะ คุณอย่ามองว่าวัดเป็นที่ที่ปลอดภัยนะ อย่าบอกว่าชีเป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะ มันเป็นอะไรที่ เกมการเมืองในวัด ความดูความไม่สะอาด ความมีกิเลสอ่ะ มันเยอะพอๆกับข้างนอกนะในเวลาเนี้ย อันนี้คุณก็ต้องระมัดระวังนะคะเหมือนกับถ้าคุณบวชเป็นพระอยู่เขาก็อาจจะอยากจะให้คุณถีบคุณออกไปจากวัดตรงนั้นไปให้ไกลๆนะคะหรืออาจจะมีการแย่งตำแหน่งเจ้าอาวาส กันอยู่ก็ได้นะคะ ก็เป็นได้ แม้กระทั่งแย่งผู้หญิงแย่งผู้ชายกันก็ได้นะคะ อย่ามองว่าเขานุ่งห่มพระนุ่งห่มขาวแล้วเขาจะต้องน่านับถือน่ากราบไหว้เสมอไปเนาะพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เลือกกราบไหว้เป็นบุคคลนะคะที่คุณรู้สึกว่าเขาปฏิบัติในน่านับถือจริงๆนะ ทีนี้อ่ะ เนี่ยใครวางแผนจ้องจะเล่นงานคุณในช่วงเนี้ยเนี่ยที่พูดมานี่แหละค่ะ มีอีกปะ เล่นงานหนักด้วยนะ หุยเดี๋ยวหาเราฟัน เห็นไหมอย่างที่บอกว่าต่อให้อยู่ในวัดในวาก็อาจจะเป็นพระสงฆ์เป็นชีก็ได้นะคะ ที่กำลังทำลายล้างแย่งกันอยู่ใส่ร้ายใส่ความกันอยู่ในเวลาเนี้ย หกไม้เท้า Page of Swords เนี่ย มันจะมีการสิ่งที่เขาวางแผนนะ เขาจะใส่ร้ายใส่ความคุณ ทำให้คุณหมดความน่าเชื่อถือ หมดความน่าศรัทธาในที่ทำงานในองค์กร หรือแม้แต่คนรักของคุณเขาจะไปใส่ไฟเนี่ยพูดง่ายๆไปใส่ไฟให้คนชิงชังคุณ ให้คุณน่ะมองให้คนน่ะมองคุณในด้านลบ นะ แล้วถามว่าเฮ้ยมันจะกระทบกับการเรื่องการงานของคุณไหมกระทบเต็มๆนะคะคุณอาจจะ คือเขาอยากจะให้คุณถ้าคุณราชการนะมันไม่ได้ถูกลาออกถูกไล่ออกละแต่เขาจะทำให้คุณกลั่นแกล้งคุณให้คุณย้ายไปในที่ที่แบบ มันไม่น่าอยู่อะที่ที่มันหนักหน่วงอะค่ะเหมือนกลั่นแกล้งอะเอาตำแหน่งที่เหนื่อยๆที่มันไม่ดีนะ ให้คุณ หรือไปเจอกับผู้คนที่มันโคตร จุกโคตรจิกโคตรแย่ เขาอาจจะทำให้คุณต้องไปอยู่ในจุดๆนั้นก็ได้และเขาวางแผนทำอยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นราชการนะ แต่ถ้าคุณเป็นรูปของบริษัทแม่หมอมองว่า เขากำลังจะใส่ไฟคุณให้เจ้านายที่ชื่นชอบคุณให้คนรอบกายที่ชื่นชอบคุณให้เขาเกลียดชังคุณให้คุณอยู่องค์กรนั้นไม่ได้นะคะคือบีบคุณทางอ้อมณสถานการณ์เนี่ยคุณควรจะแก้ไขยังไง สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขอย่าพยายามอยู่โลกส่วนตัวการอยู่โลกส่วนตัว ไม่ดีสำหรับคุณมันจะทำให้คนไม่รู้จักคุณแล้วเวลามีคนมาใส่ร้ายใส่ไฟคุณเนี่ยคนอื่นเขาจะเชื่อกันหมดเพราะมันไม่มีใครรู้จักตัวตนคุณไง สิ่งที่จะเป็นเกราะกำบังคุณได้ก็คือ ความมีมิตรไมตรีของคุณนะคะ คุณจะต้องสร้างพันธมิตรขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง อย่าเก็บตัวเงียบๆทำแต่งาน ยิ้มเข้าไว้นะคะอย่าหน้านิ่งเพราะคุณหน้านิ่งแล้วคุณหน้าดุคุณตาดุมันจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือคุณเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงอะแล้วคนไม่กล้าเข้าหาคุณเพราะเขาเกรงกลัวคุณอยู่นะคะยำเกรงคุณอะให้คุณนอบน้อมถ่อมตนลงมา แล้วก็ให้ผูกมิตรเยอะๆเฮ้ยไปกินข้าวกับคนนี้ซื้อขนมมาฝากคนนี้บ้างเอาอกเอาใจคนนี้บ้างแต่ไม่ต้องสตอเยอะนะคะเอาเป็นเหมือนกับว่า ไทยสยามอะยิ้มสยามอะค่ะคนไทยเนาะยิ้มจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนนั่นแหละค่ะทำตรงเนี้ยให้เป็นชีวิตประจำวัน แล้วมิตรสหายของคุณน่ะเขาจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณ แล้ว คนที่เขาใส่ไฟคุณน่ะมันจะใส่ไฟได้ไม่สำเร็จ เพราะคนที่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดเผยตัวตนความน่ารักของคุณออกมาเนี่ยคนเขาเห็นเขาจะพูดต่อๆกันไปเองว่าเฮ้ยก็ไม่เห็นอย่างที่คนนี้ว่าเลยแล้วเขาปากต่อปากจะพูดกันไปเองอันนี้แหละจะเป็นเกราะป้องกัน สำหรับคุณได้ดีนะคะ บางคน Page of Swords เนี่ยอาจจะเป็นกับ The Hierophant อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเรือนเคียงกันก็ได้นะคะ ที่เกลียดชังกันอยู่นะคะ และพยายามอยากจะบีบคุณให้ ออกไปจากหมู่บ้านเนี้ยออกไปจากจุดเนี้ย ด้วยอะไรก็ไม่รู้อาจจะหึงหวงสามีจะมารักคุณหึงหวงภรรยาจะมารักคุณจะอะไรก็ได้นะ มันจะมีประเด็นตรงนั้นกันอยู่นะคะ ถ้าประเด็นแบบนี้แม่หมอมองว่า คุณย้ายแต่ก็ย้ายเถอะ <laughs> นะอย่าไปมีปัญหาเลยเพราะแม่หมอจะบอกว่ากิเลสของความอิจฉาริษยาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในมนุษย์นะ ความอิจฉาของคนเป็นบ่อเกิดที่ คนสามารถทำสิ่งเลวร้ายได้ทุกๆอย่าง โดยเฉพาะความอิจฉาในเรื่องของความรัก นะถ้าเขาหึงหวงผัวเขามากเมียเขามากเนี่ยกลัวเหลือเกินกลัวจะมาจีบคุณทั้งที่คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่สิ่งที่เขาจะทำกับคุณมันคือ10ดาบไงมันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณย้ายจากตรงนั้นไม่ได้ แล้วมันมีอะไรที่มันไม่โอเคนะแจ้งความเลยค่ะ สร้างความเดือดร้อนให้คุณใช่ไหมเป็นลงบันทึกประจำวันเลยค่ะ แจ้งความไว้ก่อนเลยอันดับต้นๆเพราะคุณไม่ได้ผิดอะไร สองก็คือติดกล้องวงจรปิดเอาไว้นะคะเผื่อเขาทำอะไรคุณเนี่ยมันจะได้มีหลักฐานสามถ้าเป็นไปได้เลี้ยงหมาดูๆสักหนึ่งตัวเอาไว้นะอย่างน้อยใครที่คิดจะทำอะไรคุณหมามันเห่าเบื้องต้นน่ะคุณก็ปลอดภัยไงสัญญาณเตือนที่ดีที่สุดก็คือสุนัขถูกปะ ลองดูนะคะ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ย้ายออกไปเถอะค่ะ ขายที่ขายทางแล้วก็ย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่น นะคะ อันนั้นอาจจะเป็นทางที่ดีสำหรับคุณนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน ถ้ามันย้ายไปแล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าย้ายไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดโดนกลั่นแกล้งให้โยกย้ายจริงๆนะ คุณจะต้องปรับตัวคุณเองใหม่นะคะ มีสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้างเยอะๆ นอบน้อมถ่อมตนเอาไว้เมตตากรุณาสูงๆ หน้าตายิ้มแย้มเบิกบานตลอดเวลานะคะ อย่าทำหน้านิ่งหน้าดุนะคะ เหมือนเรามองใครสักคนนะถ้าเขายิ้มให้เราตั้งแต่ไกลมาเราก็รู้สึกใจฟูแล้ว ถ้าเขาหน้าบึ้งหน้าหงิกมาแต่ไกลเราก็รู้สึกไม่อยากเข้าใกล้คนนั้นเหมือนกัน เนาะเราก็เปรียบเทียบอะค่ะ อย่างเงี้ยเนาะ แล้วยังไงต่อล่ะ คนที่วางแผนทำร้ายคุณอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ อาจจะเป็นเจ้าอาวาสอาจจะเป็นพระอาจจะเป็นชีก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งยศศักดิ์สูงๆอะ ที่คุณรู้สึกคุณนับถือเขาอะ แต่ในความเป็นจริงเขา อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด ก็ได้นะคะ บางทีคนคนนี้แหละอาจจะเป็นผู้ใส่ไฟคุณอิจฉาคุณอยู่ลึกๆก็ได้นะคะ รอการป้องกันเนาะก็อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆแล้วคนนั้นก็มารักคนนี้ก็มาชอบ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบพูดยากเนอะยิ่งถ้าคุณมีอะไรอะปัตตานีเป็นลาภะอย่างเงี้ย เป็นคนรวยคู่อะอยู่เฉยๆก็มีคนมารักมาชอบแม้จะไม่ชอบใครก็จะมีคนมารักมาชอบ อันนี้มันไม่รู้เป็นบุญหรือเป็นกรรมนะคะ มันคือความมีเสน่ห์ของคุณนะตั้งแต่อดีตชาติภพมาจนถึงปัจจุบันนะคะ คุณก็ต้องแสดงออกในลักษณะที่ว่าเอ้ยไม่ได้คิดอะไรอะ เวลาไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มนะอย่าไปทักทายเป็นการส่วนตัวอย่าไปส่งสายตาปิ้งให้เขาแบบไม่ทันรู้สึกตัวอะไรเงี้ยเพราะ มันจะมีสายตาคู่อื่นๆเนี่ยที่จับจ้องเอาผิดคุณอยู่ตลอดเวลานะคะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ละกันเนอะ มันเป็นสิ่งที่ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะถ้าคุณแบบมีมหาเสน่ห์ในตัวนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหน้าตาสวยหรือไม่สวยหล่อหรือไม่หล่อนะ ถ้าคนเราดวงคู่เป็นดวงลาภะเนี่ยมันไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อค่ะมันก็มีคนมาชอบตลอดเวลา นะ ทีนี้ The Magician มาหนึ่งไม้เท้านะคะถามว่าเขาจะทำอะไรคุณได้ไหมเอ่ย อุ้ย The Devil ให้เรามาระวังการเล่นคุณไสยมนต์ดำด้วยนะคะ นอกจากการใส่ร้ายใส่ความแล้วระมัดระวังในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำประมาณว่า รังเกียจเดียดฉันคุณมากอะค่ะ จะวางแผนทำร้ายคุณ ทั้งทางที่มองเห็นและมองไม่เห็นประมาณว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็ต้องมนต์คาถาเนี่ยเอามันทุกอย่างนะคะ ที่จะทำลายล้างคุณให้มันจบแบบเบ็ดเสร็จให้ได้อะ เป็นอริศัตรูที่น่ากลัวนะคะ แต่แม่หมอมองว่าต่อให้เขาทำคุณใส่คุณคุณก็ โดยบุญบารมีส่วนตัวของคุณที่มีอยู่นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่1 2คุณจะได้เจอคนที่เก่งๆมาปกป้องคุณอะถอนคุณไสยให้คุณได้นะคะ ปกป้องคุณไม่ให้พวกนี้ทำร้ายคุณได้นะคะแม่หมอมองว่า ไอ้คนที่มันจ้องทำลายคุณเนี่ย มันยังทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้คุณโยกย้ายไปที่อื่นแม่หมอก็ว่าการงานมันก็ดีขึ้นนะหนึ่งไม้เท้าอ่ะการงานมันก็ดีขึ้น แต่ในความที่การงานดีขึ้นคุณก็จะไปเจอคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณอีกเป็นวัฏจักรวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรับที่ตัวเองเนาะเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น แต่ถ้าไปที่ไหนในชีวิตไปที่ไหนคุณก็มีแต่อริศัตรูที่จ้องจะทำร้ายคุณแบบเนี้ย คุณอาจจะต้องออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มันถึงจะเหมาะกับคุณนะคะ หรือไม่ก็ถ้าบวชเป็นพระก็ออกธุดงค์ไปเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับพระ ที่ไหนแล้วนะคะ เพราะว่าในพระในวัดสิ่งที่คุณเจอเขาอาจจะเสพกรรมกาม เมถุนกาม ทำอะไรที่มัน ชั่วๆอยู่อะค่ะ ผิดศีลธรรมอยู่ก็ได้ แล้วคุณเผอิญว่าเป็นพระที่ดีไปเห็นเข้า แล้วไม่คล้อยตามเขา คุณก็โดนเล่นงานได้ อย่างนี้นะคะ คือมันได้หมด หรือคุณทำงานในหน่วยงานราชการ เขาจะทำให้คุณ ไปเซ็นงานที่มันผิดกฎหมาย แล้วคุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ในผลที่เกิดขึ้น เมื่อคุณรู้และไม่ยินยอมที่จะทำ เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ดี มันผิดศีลธรรม เขาก็จะเล่นงานคุณ นะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมแรงๆ แม่หมอก็ไม่แนะนำว่าคุณย้ายงานไปเลยค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรม แล้วต้องมาเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ปล่อยให้เขาทำเองให้บ่วงกรรมเขาจัดการของเขาไปเองนะคะ ซึ่งมันก็มีเยอะนะ จะบอกว่ามีเยอะ6เหรียญนะคะ อีกสัก 2-3 ใบเนาะ ดูมันจะกดดันพอสมควรนะ คู่7ไม้เท้า 1เหรียญนะคะ โอเค โอเค Queen of Wands ไม่เป็นไรนะคะ แม่หมอว่า ยังไง ยังไงเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ไอ้อริศัตรูของคุณเนี่ย ไอ้คนที่จ้องที่จะทำลายล้างคุณ เขาฆ่าคุณไม่สำเร็จ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการต่อให้บีบงานคุณยังไง ย้ายงานคุณยังไง งานคุณก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ นะ แล้วต่อให้เล่นงานคุณไสยคุณยังไง คุณก็มีคนที่จะมาช่วยเหลือคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องคุณได้ด้วยนะคะ จะได้เจอคนเก่งๆมาช่วยคุณอีกนะคะ และเรื่องของเงินทอง บางคนอาจจะมีอาริศัตรูกันในเรื่องของเงินทอง เรื่องของกิจการ เรื่องของมรดกทรัพย์สินก็แล้วแต่นะคะ ใครอยากได้เงินของคุณอะไรเงี้ย อยากได้ที่ของคุณอะไรเงี้ย โดยการทำลายล้างคุณก่อน เพื่อที่จะได้มา แต่มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอะ ยังไงยังไงคุณก็ไม่ตกอับอะค่ะ ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ต่อให้เงินคุณจะถูกโกงไป จะถูกทำลายล้างไป เดี๋ยวคุณก็ได้เงินได้โชคลาภไม่คาดฝันมาอีกอะค่ะ ยังไงยังไงคุณก็จะมีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสน ชีวิตไม่ตกอับนะคะ ยังไงยังไงที่สุดแล้วเงินจะหมดจะหมดก็มีเงินเข้ามาฟลุกๆให้คุณใช้ ต่อให้คนจะทำลายล้างคุณยังไง เขาก็ทำลายล้างคุณไม่สำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่า สิ่งที่ไพ่บอกจะบอกว่าเอ้ยคนที่เขาวางแผนจ้องเล่นงานคุณอยู่น่ะ มันเกิดจากสาเหตุแบบเนี้ย แล้วเขากำลังพยายามที่จะทำลายคุณอยู่ตรงนี้ ขอเพียงแค่คุณน่ะมีสตินะคะ ปรับที่ตัวคุณเองหนึ่ง สองก็คืออย่างที่บอกหาทางปกป้องตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม มีอะไรก็ไปขอกับหลวงพ่อโสธร องค์พระสังกัจจาย พระแม่อุมา พระแม่กวนอิม องค์พระพิฆเนศ เขาจะคุ้มครองคุณนะคะ โชคลาภไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าใครจะเอาของคุณยังไงที่สุดคุณจะได้เงินทองมา ต่อให้คุณตกงาน คุณทำธุรกิจอะไรของคุณน่ะ เงินทองคุณก็จะมีมาเรื่อยๆ เงินทองคุณก็จะมีเป็นก่อเป็นกำอยู่ดีนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลตรงนี้นะคะ แม่หมอมองว่างานคุณก็ยังจะมั่นคง การเงินคุณก็ยังจะดี แต่ถ้าใครที่โดนคุณไสยมนต์ดำในเรื่องของสุขภาพนะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะได้เจอหมอที่เก่งหรือสมุนไพรที่ดีๆนะคะ ที่จะมารักษาคุณตรงนี้ได้นะคะ มาเยียวยาสุขภาพของคุณได้นะ เอาเป็นว่าก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งทำสมาธิแผ่เมตตาไปให้เขาเยอะๆนะคะ ยังไงคุณก็จะรอดพ้นจากไอ้ศัตรูที่มัน ขี้อิจฉาคุณนะ คิดจะจ้องทำลายล้างคุณอยู่ยังไงก็ทำลายล้างคุณไม่ลงไม่ได้นะคะ ดวงคุณแข็งกว่านะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ